จะเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่สมศเนี่ยได้ทำมาหลายปีแล้วนะคะในเรื่องของ Automated คิว เอ นะคะคือใช้ระบบสารสนเทศเข้ามาช่วยในการจัดเก็บนะคะแล้วก็ระบบการประเมินนะคะวิธีการจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวอาจารย์อาจจะได้ใช้นะคะโดยวิทยากรของเรานะคะจะมีสองท่านนะคะท่านแรกนะคะจะเป็นหัวหน้ากลุ่มงานเทคโนโลยีเทคโนโลยีและสารสนเทศนะคะนายสมพลจารุธนศักดิ์กูลค่ะ นะคะเป็นหัวหน้ากลุ่มงานของสมศเรานะคะและอีกท่านหนึ่งเป็นนักวิชาการนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญระบบ Automated คิว เอ นะคะนายธนภัทรสัมพันธ์รัตนชัยค่ะ ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ขอกราบเรียนนะครับท่านผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับแล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษาแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับก็จะกล่าวถึงระบบ ไอ ที นะครับของที่ทางสมศและก็ทางม.นเรศวรนะครับได้ร่วมกันพัฒนาขึ้นมาเพื่อ support การประเมินคุณภาพภายนอกนะครับเราจะเรียกระบบนี้นะครับว่าระบบสารสนเทศเพื่อการประเมินคุณภาพภายนอกสมศนะครับหรือว่า Automated คิว เอ นะครับ การนำเสนอในวันนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็นสามช่วงนะครับช่วงแรกผมก็จะกล่าวถึงที่มาความสำคัญของระบบนะครับว่าทำไมถึงจะต้องมีระบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ช่วงที่สองก็จะเป็นวิธีการใช้งานระบบ Automated คิว เอ ซึ่งวิทยากรคุณธนภัทรจะเป็นผู้นำเสนอนะครับ แล้วก็ช่วงสุดท้ายก็เกี่ยวกับคำถามคำตอบครับถ้าท่านมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้นะครับ ก่อนอื่นก็มาดูนะครับระดับแล้วก็จำนวนสถานศึกษานะครับที่สมศจะต้องรับผิดชอบในแต่ละช่วง ในแต่ละรอบการประเมินนะครับสมศจะต้องประเมินนะครับตามพรบการศึกษานะครับ ทุกสถานศึกษาทุกแห่งจะต้องได้รับการประเมินอย่างน้อยหนึ่งครั้งในทุกห้าปีนะครับเราก็จะมีสี่ระดับนะครับระดับปฐมวัยก็ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน แห่งนะครับได้แก่พวกศูนย์เด็กเล็กศูนย์พัฒนาเด็กนะครับ แล้วก็ระดับขั้นพื้นฐานณตอนนี้ก็ สามหมื่นเจ็ดพัน แห่ง นะครับโดยประมาณแล้วก็จะแบ่งออกเป็น โรงเรียนทั่วไปนะครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง แห่งแล้วก็วัตถุประสงค์พิเศษ อีกประมาณ สามพันห้าร้อย แห่งนะครับได้แก่พวกโรงเรียนกีฬาวิทยาศาสตร์ดนตรีนะครับซึ่งจะต้องมี เค พี ไอ เฉพาะของแต่ละสถานศึกษานะครับ แล้วก็อาชีวะนะอัปเดตล่าสุดก็แปดร้อยยี่สิบเก้าแห่งนะครับมีทั้งสถาบันทั่วไปแล้วก็สหพัฒน์ช่างนะครับ แล้วก็อุดมศึกษาสองร้อยเจ็ดสิบหกแห่งนะครับซึ่งในรอบที่สามเราจะต้องประเมินระดับคณะด้วยนะครับแล้วก็ศูนย์นอกที่ตั้งวิทยาเขต ก็จากจำนวนปริมาณนะครับสถานศึกษาทั้งหมดทั่วประเทศประมาณ หกหมื่น แห่งนะครับแล้วก็มีความหลากหลายของแต่ละประเภทสถานศึกษานะครับก็จำเป็นที่สมศจะต้องมีระบบ ไอ ที ที่จะต้อง support นะครับได้แก่กลุ่มสถานศึกษานะครับได้แก่พวกท่านแล้วก็ผู้ประเมินภายนอกหรือต้นสังกัดรวมทั้งเจ้าที่สมศเองนะครับก็จึงเป็นที่มาของการพัฒนาระบบ ไอ ที นะครับเพื่อ support การดำเนินงานนะครับ ก็มาจากแผนแม่บท ไอ ซี ที สมศที่ ที่สมศจะต้องนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ มาสนับสนุนการดำเนินงานด้วยการจัดการเชิงบูรณาการและปฏิรูปการทำงานที่เหมาะสม อย่างในรอบที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นการเน้น paper base นะครับ ในรอบ สาม ที่จะถึงนี้ก็คือก็จะเน้นเป็น ไอ ที base นะครับ ก็มีการกำหนดพันธกิจที่จะพัฒนาระบบ ไอ ที นะครับ support การประเมินนะครับ โดยระบบสามารถเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างสมศกับหน่วยงานด้านการประกันคุณภาพการศึกษานะครับ ซึ่งในระดับขั้นพื้นฐานนะครับ ณ ตอนนี้เราก็มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงนะครับ ข้อมูลที่สถานศึกษาส่งไปให้สำนักงานปลัดกระทรวง ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่จะ นำเข้าระบบ Automated คิว เอ นะครับ และท่านอาจจะกรอกข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการประเมินนะครับ ซึ่งก็เป็นความพยายามที่หน่วยงานเกี่ยวกับการศึกษาจะบูรณาการข้อมูลร่วมกันนะครับ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ครับก็คือพัฒนาระบบสารสนเทศนะครับ ที่สนับสนุนการประเมินนะครับ จากเมื่อก่อนเป็น paper based อี คิว เอ ก็ไปสู่ ไอ ที based นะครับ แล้วก็เพื่อให้ระบบฐานข้อมูลของสำนักงานเป็นไปตามมาตรฐานนะครับ ลดขั้นตอนการดำเนินงานของทุกฝ่ายนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการบริหารจัดการฐานข้อมูล นะครับ แล้วก็มีระบบ Database ที่เป็นเครื่องมือสนับสนุนการตัดสินใจของผู้บริหารนะครับ แล้วก็บูรณาการระบบสารสนเทศนะครับของประเทศนะครับ ดังที่กล่าวไปแล้วนะครับ ซึ่ง ระบบพื้นฐานดังที่กล่าวว่าเชื่อมโยงกับสำนักงานปลัดส่วนระดับอุดมณตอนนี้เราก็เชื่อมโยงกับสกอนะครับ ก็ที่จะใช้ข้อมูลร่วมกันนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างสมศกับหน่วยงานภายนอกต่างๆนะครับ แล้วก็เพื่อให้สำนักงานครับมีระบบสารสนเทศที่ให้บริการข้อมูลแก่บุคคลหน่วยงานทั้งภายในภายนอกองค์กร ณตอนนี้ก็จะมีบุคคลที่จะขอข้อมูลสมศนะครับ ได้แก่นักวิจัยนะครับ ต้นสังกัดต่างๆนะครับ ที่จะนำไปพัฒนาสถานศึกษานะครับ ก็จะต้องมีระบบ ไอ ที ที่ support ตรงนี้นะครับ ภาพรวมของระบบ Automated คิว เอ นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนหลักๆนะครับ ก็คือในส่วน Core Process ก็ได้แก่ระบบงานประเมินระดับขั้นต่างๆครับ ได้แก่ระดับขั้นพื้นฐานนะครับ อาชีวศึกษา แล้วก็อุดมศึกษานะครับ แล้วก็มีในส่วนสนับสนุนการดำเนินงานภายในสมศนะครับ ระบบงานส่งเสริม แล้วก็บริหารงานทั่วไปนะครับ สำหรับกลุ่มผู้ใช้ภายนอกก็จะมีทั้งสถานศึกษานะครับ แล้วก็ต้นสังกัดผู้ประเมินหน่วยประเมิน แล้วก็ประชาชนทั่วไปที่จะสามารถเข้าดูข้อมูลได้นะครับ คุณสมบัติพึงประสงค์ของระบบ Automated คิว เอ นะครับ หนึ่ง ที่เราเน้นในการพัฒนาระบบร่วมกับทางมนนะครับ ก็คือความใช้งานง่าย อย่างท่านเข้าใช้ Facebook ท่านไม่จำเป็นต้องมีข้อคู่มือต่างๆถ้าไม่มีใครเคยสอนวิธีการใช้งานท่าน ท่านสามารถรู้ได้ว่าเออท่านจะต้องทำยังไงนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราค่อนข้างเน้นนะครับ แล้วก็ความถูกต้องของข้อมูลนะครับ มีความรวดเร็ว นะครับในการใช้งาน มีความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ มีความทันสมัยนะครับ มีระบบรักษาความปลอดภัยของระบบนะครับ ที่จะป้องกันพวกแฮกเกอร์อะไรต่างๆเข้ามานะครับ มีความเชื่อมโยงข้อมูล ระหว่างกันนะครับ แล้วก็ระดับชั้นในการเข้าถึง อย่างท่านเป็นสถานศึกษาท่านก็สามารถ เข้าอ่านแล้วก็บันทึกข้อมูลที่ท่านรับผิดชอบนะครับ แล้วก็ทางผู้บริหารก็สามารถเข้าอ่าน ก็จะมีระดับชั้นในการเข้าถึงต่างๆนะครับ แล้วก็ครอบคลุมการใช้งานทั้งหมดนะครับ ภาพแสดง Database ของระบบการประเมินนะครับ ก็จะเป็นก็จะมี Database เป็น Single Database นะครับ แล้วก็จะมีแอดมินที่จะดูแลรักษาระบบฐานข้อมูลตรงนี้นะครับ สามารถอ่านบันทึกแล้วก็ดำเนินการต่างๆนะครับ มีระบบ Security ที่จะป้องกัน การโจมตีต่างๆนะครับ เราก็จะแบ่งผู้ใช้งานออกเป็นทั้งภายในภายนอกองค์กรนะครับ ผู้ที่จะสามารถอ่านแล้วก็บันทึกข้อมูลนะครับ ได้แก่กลุ่มงานต่างๆ ภายในสมศนะครับ แล้วก็ระดับผู้บริหารก็จะสามารถเข้าอ่านข้อมูลต่างๆ ได้นะครับ ได้แก่บอร์ดบริหารท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการต่างๆนะครับ สำหรับกลุ่มภายนอกองค์กร ได้แก่สถานศึกษา เขตพื้นที่นะครับ หน่วยประเมินคณะผู้ประเมินต้นสังกัด หรือแม้แต่ศูนย์เครือข่ายสมศ ก็สามารถเข้าอ่านแล้วก็บันทึกตามข้อมูลที่ตนเองรับผิดชอบนะครับ แล้วก็ประชาชนทั่วไปก็สามารถเข้าดูผลประเมินต่างๆ ได้นะครับ ตามพรบการศึกษานะครับ กระบวนการทำงานเบื้องต้นก็จะแบ่ง ออกเป็น สาม กลุ่มผู้ใช้งานหลักๆนะครับ ก็คือทางสมศ สถานศึกษา และก็ผู้ประเมินนะครับ ในส่วนของสมศก็จะมีหน้าที่ในการกำหนดเกณฑ์การประเมิน ซึ่งเราก็จะเรียกว่ากพพนะครับ คณะกรรมการพัฒนาระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ แล้วก็ในแต่ละปีสมศก็จะมีการกำหนดรายชื่อสถานศึกษานะครับ ที่จะต้องได้รับการประเมินนะครับ แล้วก็มีการกำหนดแผนการประเมินในแต่ละปีนะครับ ก็จะมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่อง area base หรือว่าจะต้องได้รับประเมินตามพรบการศึกษานะครับ อย่างน้อยหนึ่งครั้งในทุก ห้า ปีนะครับ ในส่วนของสถานศึกษาก็ จะมีหน้าที่ในการจัดส่งรายงานการประเมินตนเองครับ ผ่านทางระบบ แล้วก็บันทึกข้อมูลเอกสารประกอบตัวบ่งชี้เข้าระบบนะครับ จากนั้นผู้ประเมินก็สามารถไปบันทึกคะแนนตัวบ่งชี้นะครับ เบื้องต้นผ่านทางระบบนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ศึกษาข้อมูลได้อย่างลึกนะครับ แล้วก็ ในการลง field จริง เนื่องจากระยะเวลาการลง field ก็ สาม วันนะครับ จากเมื่อก่อนที่แค่ดูเอกสารก็หมดแล้วนะครับ ณ ตอนนี้ระบบนี้ก็คือจะ ทางผู้ประเมินก็สามารถดูเอกสารได้เบื้องต้นก่อน แล้วก็การลง field จริงก็ไปดูหลักฐาน เชิงประจักษ์ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อสถานศึกษาเองนะครับ ที่จะสามารถได้รับข้อมูลได้รับข้อแนะนำที่ที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็จากนั้นผู้ประเมินก็จะจัดส่งรายงานการประเมินครับ ไปให้สถานศึกษาเพื่อตรวจสอบและหรือว่าอาจจะมีการทักท้วงรายงานการประเมินนะครับ แล้วก็เมื่อกระบวนการเสร็จสิ้นก็จะนำเข้าสู่คณะกรรมการของสมศนะครับ เพื่อพิจารณารับรองนะครับ ช่วงเวลาการใช้ระบบ Automated คิว เอ นะครับของสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงนะครับ ช่วงแรกก็คือก่อนรับประเมินจากสมศนะครับ แล้วก็ช่วงที่ สอง ก็คือระหว่างรับประเมินสมศ ช่วงที่ สาม ก็คือหลังได้รับประเมินจากสมศ ช่วงก่อนก็ประมาณ หนึ่ง เดือนถึง สอง สัปดาห์ก่อนการประเมินนะครับ ทางสมศ ก็จะจัดส่ง username password การเข้าใช้ระบบไปให้สถานศึกษาท่านนะครับ เพื่อดำเนินการปรับปรุงข้อมูลสถานศึกษานะครับ ก็จะเป็นโปรไฟล์ของโรงเรียนท่านนะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูลสำหรับการประเมิน ก็มีสี่ขั้นตอนซึ่งจะบรรยายในช่วงถัดไปนะครับ แล้วก็มีการแนบเอกสารประกอบตัวบ่งชี้ ซึ่งก็จะเป็นเหมือนกับเป็นสรุปผลเบื้องต้นนะครับ ที่จะทางผู้ประเมินสามารถได้เห็นก่อนนะครับ ที่จะลง field จริง ระหว่างรับประเมินสมศท่านก็ในวันแรกของการรับประเมินจริง ท่านก็สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้ประเมินภายนอกนะครับ ได้จากระบบนี้นะครับ ว่าบุคคลที่เข้าไปโรงเรียนท่านประเมินโรงเรียนท่าน อยู่ในรายชื่อของผู้ประเมินภายนอกของสมศจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็หลังได้รับประเมินจากสมศก็ภายในสัปดาห์แรกหลังการประเมินนะครับ ท่านก็สามารถส่งแบบประเมินการปฏิบัติงานของผู้ประเมินได้ผ่านระบบนะครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากระบบนะครับ ทางโรงเรียนก็สามารถจัดเก็บข้อมูลการประเมินภายนอกอย่างเป็นระบบนะครับ ก็จะมีข้อมูลประเมินของท่านนะครับ ทั้งรายงานฉบับสมบูรณ์ทั้งรอบแรกรอบสองรอบสามนะครับ ก็จะอยู่ในระบบนะครับ ท่านสามารถเปิดเข้าดูได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ลดระยะเวลาการได้รับเล่มรายงานประเมินคุณภาพภายนอกนะครับ จากเมื่อก่อนที่จะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็จะลดเหลือให้สั้นลงนะครับ สำนักงานสมศก็จะลดทรัพยากรที่ใช้ในการประเมินคุณภาพภายนอกนะครับ ได้แก่เรื่องงบประมาณครับจำนวนผู้ประเมินเวลาที่ใช้แล้วก็ปริมาณกระดาษนะครับ แล้วก็ทางผู้บริหารสมศก็สามารถติดตามความก้าวหน้าของกระบวนการประเมินได้อย่างเป็นระบบนะครับ แล้วก็มีการจัดทำ report ด้านต่างๆครับ เป็นข้อมูลตัดสินใจนะครับ ได้แบบ real time นะครับ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานก็ลดความซ้ำซ้อน ลดความผิดพลาดในการดำเนินงานนะครับ ในส่วนของผู้ดูแลระบบก็ง่ายต่อการบริหารจัดการนะครับ แล้วก็มีระบบการเข้าถึงข้อมูลตามสิทธิ์ที่ได้รับ มีระบบ backup ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพนะครับ เป้าหมายสุดท้ายก็คือการประเมินคุณภาพภายนอกนะครับ ได้ everywhere every time ก็ทุกที่ทุกเวลานะครับ ก็ในส่วนของผมก็จะจบการนำเสนอเท่านี้นะครับ ในส่วนถัดไปก็จะเป็นทางคุณธนพัฒน์จะมาบรรยายวิธีการใช้งานระบบ Automated คิว เอ นะครับ
ครับในการเข้าใช้งานระบบ Automated คิว เอ นะครับ ก็คือเราสามารถใช้ได้ทุกที่นะครับที่มีคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตนะครับ คือเราสามารถเข้าได้ที่ Internet Explorer ซึ่งในเครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องจะมีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นโปรแกรมที่ติดมากับเครื่องคอมพิวเตอร์ทุกรุ่นนะครับ ในการลงชื่อเข้าใช้นะครับ ให้เราพิมพ์ address ตรงด้านบนนี้นะครับ ในตามคู่มือที่ได้รับ เป็น เอ คิว เอ ดอท โอเนสกา ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ ก็จะพบกับหน้าจอของระบบ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะครับ คือส่วนแรกในส่วนของการล็อกอินใช้งานระบบ Automated คิว เอ นะครับ ในส่วนนี้ชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านนะครับ ทางสมศจะจัดส่งให้กับสถานศึกษาก่อนวันได้รับการประเมินจริง หนึ่ง เดือนนะครับ แล้วก็ให้สถานศึกษาเข้ามาอัปเดตข้อมูลในระบบ ในส่วนที่สองก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นประมาณคู่มือการใช้งานของระบบ Automated คิว เอ นะครับ หรืออาจจะเป็นรายชื่อสถานศึกษาที่จะได้รับการประเมินในรอบนี้นะครับ และในส่วนสุดท้ายก็เป็นไอคอนแสดงข้อมูลต่างๆนะครับ ต่อไปเป็นการสาธิตเข้าใช้งานระบบนะครับในการลงลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ ก็จะมีระบบแคปชาซึ่งเป็นการตรวจสอบว่าเป็นบอทหรือเป็นไวรัสเข้ามาที่ระบบเราหรือเปล่า ว่าเป็นคนใช้เป็นเป็นผู้ใช้จริงๆ เข้ามาใช้ระบบนะครับ จากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบเมื่อเข้ามานะครับ ในระบบ Automated คิว เอ จะมีโปรแกรมทั้งหมด สาม ส่วนนะครับ คือส่วนแรกเป็นข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษานะครับ ส่วนที่สองเป็นการบันทึกข้อมูลผ่านโปรแกรมช่วยประมวลผล ในส่วนนี้ก็จะเป็นการอัปโหลดและดาวน์โหลด template แล้วก็ข้อมูลเอกสารต่างๆ ประกอบตัวบ่งชี้นะครับ ที่ทางสถานศึกษาจะให้ผู้ประเมินได้ดูก่อนที่จะมีการลงประเมินจริงและในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นแบบสอบถามนะครับ การปฏิบัติงานของผู้ประเมิน ในส่วนแรกนะครับ ข้อมูลพื้นฐาน ทางสมศจะนำข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ของสถานศึกษาที่ถูกประเมินในรอบที่สอง ซึ่งข้อมูลนี้อาจจะไม่อัปเดตนะครับ ก็คือให้สถานศึกษาเข้ามาปรับปรุงข้อมูล ในข้อมูลเบื้องต้น เช่นสถานศึกษาตรงชื่อสังกัด สถานภาพขนาดโรงเรียน แล้วก็จำนวนครูทั้งหมดหรือนักเรียน แล้วก็ที่อยู่ของสถานศึกษานะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ ส่วนที่สองเราคลิก จากทางด้านซ้ายนะครับ เป็นเมนูบาร์ ในส่วนนี้คือข้อมูลสถานศึกษาระดับอื่นที่เปิดสอนนะครับ ในส่วนนี้ ก็จะมีสถานศึกษาเป็นจำนวนน้อยนะครับ ที่เปิดสอน ในระดับอื่น เช่นระดับอาชีวะหรืออุดมนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้ทางสมศจะเป็นผู้ปรับปรุงข้อมูลให้นะครับ ในส่วนถัดไปเป็นข้อมูลสถานศึกษาที่ยุบรวมนะครับ ก็จะ เป็นข้อมูลที่มีจำนวนน้อยเหมือนกันนะครับ ที่มีสถานศึกษาขนาดเล็กและถูกยุบรวมไปเรียนกับสถานศึกษาขนาดกลางและขนาดใหญ่ ซึ่งในส่วนนี้เช่นกันทางสมศจะเป็นผู้ปรับปรุงข้อมูลให้นะครับ ต่อไปเป็นข้อมูลผู้บริหารสูงสุด ในส่วนนี้ให้ทางสถานศึกษาปรับปรุงข้อมูลของผู้อำนวยการหรือผู้บริหารสถานศึกษานะครับ โดยใส่ชื่อ แล้วก็นามสกุล แล้วก็ตำแหน่ง ซึ่งจะมีให้เลือกนะครับ ว่าเป็นผู้บริหารสถานศึกษา เป็นผู้อำนวยการ และในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีตรงเบอร์โทรศัพท์ และเบอร์โทรศัพท์เคลื่อนที่ ให้สถานศึกษา กรอกเป็น เบอร์โทรสำหรับที่ติดต่อทางสถานศึกษา หรือเป็นผู้ประสานงาน ของสถานศึกษานะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเบอร์ของผู้บริหารโดยตรง ในส่วนถัดมานะครับ เป็นผลประเมินคุณภาพภายนอกนะครับ ในส่วนนี้ระบบก็จะแสดงผลการประเมินในแต่ละรอบของสถานศึกษานะครับ เมื่อคลิกเข้าไปตรงรายละเอียดนะครับ ก็จะเห็นรายละเอียดของคะแนนการประเมิน ผลการประเมิน และ ผลการรับรองนะครับ ว่าสถานศึกษา ได้รับการรับรองหรือไม่มีการทักท้วงหรือเปล่าแบบนี้ ครับ ในส่วนถัดมานะครับ เอกสารแนบ อันแรกเป็น เอส อาร์ ประจำปีของสถานศึกษานะครับ ก็คือให้สถานศึกษา แนบใน แต่ละรอบที่จะถูกประเมินนะครับ อย่างเช่นในรอบนี้เป็นรอบที่สาม ให้คลิกที่รายละเอียดนะครับ จากนั้นก็ให้สถานศึกษามากดที่ปุ่มเพิ่มเพื่อแนบ เอส เอ อาร์ ของสถานศึกษา จากนั้นก็กรอกชื่อเอกสารนะครับ แล้วก็ไป browse หาไฟล์ ไฟล์ เอส เอ อาร์ ซึ่งไฟล์นี้นะครับที่จะทำการแนบเข้าไปจะต้องมีขนาดไม่เกิน สิบ เมก คือถ้ามีขนาดเกิน สิบ เมก อย่างเช่นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมก ก็คือให้สถานศึกษาแบ่งไฟล์ออกเป็น สองถึงสาม ไฟล์นะครับ แล้วก็ทำการแนบเข้าไปในระบบนะครับ เมื่อคลิกบันทึกปุ๊บก็จะแสดง message ขึ้นมาว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับ เราสามารถมาตรวจสอบได้ว่าเอกสารที่เราแนบเข้าไปคือได้ถูกแนบเข้าไปในระบบ Automated คิว เอ แล้วนะครับ คือเราสามารถกดดาวน์โหลดที่ตรงตัวไฟล์ได้เลย จากนั้นก็จะขึ้นแท็บดาวน์โหลดด้านบนนะครับ แล้วก็ลองดาวน์โหลดไฟล์ดู ก็คือเราสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ว่าไฟล์ที่เราแนบเข้าไป มันถูกต้องหรือเปล่าแบบนี้ครับ ในส่วนถัดไปเป็นรายงานประเมินฉบับสมบูรณ์ ในส่วนนี้นะครับ ก็จะแสดงก็ต่อเมื่อทางผู้ประเมินมีการประเมินสถานศึกษาเรียบร้อยแล้ว และมีการนำคะแนนเข้าทางบอร์ดของสมศและมีการรับรองแล้ว ก็จะมาแสดงที่หน้านี้นะครับ ซึ่งทางสถานศึกษาสามารถทราบข้อมูลได้ก่อนว่าโรงเรียนของท่านได้รับการรับรองหรือไม่ และมีผลคะแนนเป็นอย่างไรนะครับ และในส่วนถัดไปนะครับ เป็นไฟล์เอกสารอื่น ในส่วนนี้นะครับ สถานศึกษาสามารถแนบไฟล์อื่นๆได้ เช่นไฟล์การเปลี่ยนชื่อสถานศึกษา หรือไฟล์การเปลี่ยนสัญลักษณ์ หรือตราสารของสถานศึกษานะครับ หรือเป็นไฟล์อื่นที่ประกอบเกี่ยวกับการประเมินนะครับ ก็สามารถกดได้ที่ปุ่มเพิ่ม แล้วก็แล้วก็มาเลือกประเภทเอกสารนะครับ ว่าเป็นไฟล์แบบใด เป็นเอกสารประเภทไหนนะครับ เป็นเอกสารจากสถานศึกษาหรือเอกสารของผู้ประเมินนะครับ จากนั้นเราก็ตั้งชื่อไฟล์ เช่นเอกสารการเปลี่ยนชื่อนะครับ ในการแนบนี้เราไม่จำกัดนามสกุลของไฟล์ อาจจะเป็นไฟล์ Word ไฟล์ Excel พี ดี เอฟ หรือเป็นไฟล์รูปภาพก็ได้เช่นกันครับ จากนั้นเราก็ไปหาที่อยู่ไฟล์โดยการกดปุ่ม Browse อันนี้ผมสมมุติให้เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ จากนั้นก็กดบันทึก ก็จะแสดงข้อมูลบันทึกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็เข้าไปตรวจสอบไฟล์นะครับ กดที่ลิงก์ จากนั้นก็ดาวน์โหลด อันนี้เป็นหน้าตาไฟล์ที่แนบเข้าไปนะครับ
งั้นก็ขอสรุปนะครับ ก็คือเมื่อทางสถานศึกษานะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะเห็นเมนูบาร์สามเมนูนะครับ ก็คือเมนูแรกข้อมูลสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ซึ่งจะท่านสามารถอัปอัปเดตได้ก่อนการได้รับการประเมินจากสมศนะครับ เมนูที่ สอง ก็คือบันทึกข้อมูลผ่านโปรแกรมช่วยประมวลผลนะครับ ท่านก็เป็นการดำเนินการก่อนได้รับประเมินสมศนะครับ ส่วนแบบสอบถามก็เป็นการดำเนินการหลังได้รับประเมินสมศนะครับ ในส่วนของเมนูข้อมูลสถานศึกษาระดับขั้นพื้นฐานก็จะมีเมนูด้านซ้ายนะครับ ตัวแรกก็คือข้อมูลพื้นฐานนะครับ ได้แก่โปรไฟล์ต่างๆ สังกัด เขตพื้นที่นะครับจำนวนครูจำนวนนักเรียนนะครับ ซึ่งท่านจะเป็นผู้อัปเดต สามารถดำเนินการได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ไอตัว สอง ข้อมูลสถานศึกษาระดับอื่นที่เปิดสอน ซึ่งก็น้อยมากก็คงไม่ ในส่วนนี้สมศจะเป็นคนอัปเดตนะครับ ซึ่งก็มีจำนวนน้อยมากนะครับในในประเทศนะครับ ข้อมูลสถานศึกษาที่ยุบรวมก็เฉพาะสถานศึกษาหลักที่โรงเรียนอื่นมายุบรวมนะครับ อันนี้สมศก็จะเป็นผู้อัปเดตนะครับ ข้อมูลผู้บริหารสูงสุดนะครับ ก็ผู้อำนวยการข้อมูลผู้อำนวยการต่างๆนะครับ ท่านจะเป็นผู้อัปเดตนะครับ ผลประเมินคุณภาพภายนอกทางสมศจะเป็นผู้อัปเดตนะครับ เอกสารแนบ เอส เอ อาร์ ก็ทางสถานศึกษาจะเป็นผู้อัปเดตดำเนินการนะครับ ในส่วนรายงานประเมินฉบับสมบูรณ์ก็จะเป็น ไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับที่สมศ ที่จะมีลายเซ็นของผู้อำนวยการสมศนะครับ คือท่านสามารถเข้าดูแล้วก็สามารถปริ้นได้ ในส่วนนี้สมศจะเป็นผู้นำเข้านะครับ แล้วก็ไฟล์เอกสารอื่นต่างๆ ท่านจะเป็นผู้นำเข้านะครับ ได้แก่การเปลี่ยนชื่อสถานศึกษาต่างๆนะครับ การแจ้งต่างๆนะครับ ก็จะเป็นการสรุปในในส่วนของข้อมูลสถานศึกษานะครับ โอเคเชิญเชิญต่อครับ
ในส่วนที่สองนะครับเป็นการบันทึกข้อมูลผ่านโปรแกรมช่วยประมวลผลนะครับ ในหน้านี้นะครับจะประกอบด้วยสามส่วนหลักๆนะครับก็คือในส่วนแรกก็คือให้เป็นการดาวน์โหลด template เป็น template ไฟล์ Excel นะครับที่จะให้สถานศึกษาไปกรอกข้อมูล อย่างเช่นจำนวนนักเรียนในแต่ละ ปีการศึกษานะครับ หรือเป็นข้อมูลในแต่ละตัวบ่งชี้ ในส่วนที่สองเป็นการอัปโหลดข้อมูล template ที่สถานศึกษากรอกไปนะครับเข้ามาในระบบ Automated คิว เอ นะครับ และในส่วนสุดท้ายคือการอัปโหลด เอส เอ อาร์ นะครับ ก็คือเป็นการตรวจสอบอีกครั้งจากการที่ อัปโหลดด้านแรกเอ้ย อัปโหลดครั้งแรกนะครับในส่วนข้อมูลทั่วไปนะครับ คือสถานศึกษาสามารถปรับ แก้ไขเพิ่มเติมได้ ในการดาวน์โหลด ตัว template ตัวบ่งชี้นะครับ ก็คือสถานศึกษาสามารถคลิกที่ลิงก์ได้เลยนะครับ จากนั้นก็มาคลิกดาวน์โหลดไฟล์ ครับ เมื่อดาวน์โหลดไฟล์เสร็จนะครับ สถานศึกษาก็จะเจอ ตัวไฟล์เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งในส่วนข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ทางระบบ Automated คิว เอ จะนำข้อมูล ออกมาให้นะครับ ซึ่งสถานศึกษาก็ไม่ต้องกรอกเองนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสถานศึกษาก็คือให้กรอกข้อมูลในช่องที่เป็นสีเขียว อย่างเช่นจำนวนบุคลากรสายบริหารจำนวนครู หรือจำนวนนักเรียนครับ ในส่วนถัดไปก็คือ ในชีต Entry Data ปฐมวัย